โลกใบสีเขียวแสนสวยสดที่เต็มไปด้วยชีวิต บัดนี้กลับเหลือแค่เศษซากของอารยธรรมยุคอดีต ผู้คนส่วนใหญ่หลบซ่อนอยู่ใต้ดิน ที่ที่สายตาจากโลกาไม่อาจส่องถึง สายตาของพวกจักรกลที่ไล่ล่ามนุษย์อย่างไร้ความปราณี ในนามของ ARC Yo everybody อยู่กับผมกับพานหม่องเดวิวิติน ในคลิปนี้เรามาอยู่กับเกมใหม่ที่เพิ่งจะเปิดและปิดให้ทดลองเล่นกันไปอย่าง ARC Raiders เกมยิงไซไฟสุดเดือดที่ต้องเอาตัวรอดจากฝูงหุ่นจักรกล และก็เหล่า Raider ที่ต้องการจะแย่งทรัพยากรทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ หรือจะให้พูดง่ายๆเกมนี้เป็นเกมแนว Extraction แบบที่ผมอัดลงช่องนี้อยู่เป็นประจำนั่นเอง อันนี้คือมาครบทุกยุคแล้วนะ Cowboy Modern Warfare แล้วก็มีธีมโลกอนาคตที่ต้องต่อกรกับพวกเอเลี่ยน แล้วก็มีธีมแนวไซไฟที่ต้องต่อสู้กับพวกหุ่นยนต์อีก ครบสูตรจริงๆ กูเหลือแค่ถือหอกไล่ชกคนแล้วตอนเนี้ยกูจะปล้นอะไรเดียใบกัญชามั้ง ตรงจุดออกก็จะมีนายจันหนวดเขี้ยวขี่ควายลากเกวียนรอกูอยู่ และในคลิปนี้จะเป็นการเล่นเกมของผมกับคุณอลันที่เราเพิ่งเจอกันในเกม มาดูกันว่าทีมนี้จะรุ่งหรือจะร่วง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลิงสตาร์โตเอา fireball เพิ่มบ้าง เอามันเอาไปอัปเกรดโต๊ะ
เข้ามาเก็บทีหลังแล้วกัน ผมเป่าจะเต็มแล้ว
โอเค
เอ้ยนี่ชั้นอะไรในดาดฟ้าแล้ว ดาดฟ้ามีอะไร
Nothing
พี่จะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหม
คน
เฮ้ยมันอาจจะกำลังไปแซกก็ได้เข้าตึกนั้นไป
มันไปขวา มันมาตึกเนี้ย
มันน่าจะเอ็กแท็กมั้ง ถ้าเข้าไปทางนั้นมันมีแบบเป็นแฮชอยู่
มันจะ extraction ตรงนี้เลยเหรอ ของเต็มหน้าดู ว่าแต่ได้เอากุญแจแฮทมาไหมอะ
อ๋อผมไม่เคยพกเลยสักครั้ง
ไม่เป็นไร พกมาอยู่อันนึง โอ้ ไอตัวบิน มึงอะ get over here ต้องการสีฟ้าอีก2อัน
อ่า วับ
บินมาเร็วๆชิบหายแล้ว
ตอนมาล่อนมาล่อนมา บินมาตรงนี้สิ บินมา
มาหาผมก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็ตามมาเอง
อ๋อติดปืนกลนี่หว่าชิบเป่ง
กอกายมันให้ใช้กลุ่มเดิมได้ต้องเปลี่ยนชื่อ
เอา
เอาตกไปข้างล่างซะงั้น
<laughs> ว่าจะล่อมันดาดฟ้า
กอกายใจดี
คน
นะ
เฮ้ย ยุ่งไหม
โดนตาย
กลับมาเปิดบ้าอะไรมันเปิด
อ้าวสวย
ต้องเปิดแนวเดอะ
อ่ะ
อุ้ยเย็ด
คาว
หัวแตก
โดวันช็อตด้วย
ขอไปว่าแนวเดอะคาว
อีกตัว 2 เม็ด2 เม็ด
เดี๋ยวจะเอาเฟซทำเฟซแล้วก็ไปประกาศ
เดี๋ยว reload reload reload
โดนอีกเม็ด
แจ้ง
ปืนกาก มันสไลด์ เฮ้ยมันเข้าตึกมาแล้วเข้าตึกมาแล้วอ๋อสวยตายตายตายโอเคดี
มันตาย มันติดพิษสารตะกั่วตาย
มันเข้าตึกมาแม่งงานหยาบเลย
มันล้มไป2แล้วน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราลงไปซ้ำตัวที่เหลือเลยก็ได้ปะ
เออไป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  โอ้โหข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละจากทางนั้น นั่นน่ะเออเห็นละ
มันยิงกับใครอยู่ไม่รู้
บอทมันยิงบอทยิงบอทนั่นน่ะมันยิงตัวนั้นอยู่
อ๋อโอเคงั้นเราแอบกันก็ได้รอมันโผล่มา
ได้เลย ทางซ้ายมันหลบอยู่หลังไอ้ซากตึกเนี้ย
งั้นปะ เล่นแม่งเลย
ลุยจัดไป เดี๋ยวผมเข้าขวา <laughs> เข้าซ้าย
จะตายแล้ว
โอเคดาว
สวย
ตรงนี้ตรงผมมีตรงผมมีฝ่าย
โดนตายตายตาย
เออโอเค แม่งกำลังปีนเฮ้ยบอทบอทบอท โอเค
สวยครับ
เคลียร์
ผมชอบนะเกมนี้เก็บรายละเอียดหลาย ๆ อย่างมาได้ดีใช้ได้เลยท่าทางการกระโดด สไลด์ ไวไลน์และเป็นเกมที่สร้างมาจาก Unreal Engine 5 ที่ Optimize มาดีจนคอมผมเล่นได้แบบสบาย ๆ เลย ออกกันดีกว่า
ไป10 นาที เออเสร็จนี่ผมขอ add หน่อยนะ
ได้ได้
เล่นนะพี่สนุกว่ะ
ได้ได้ได้
อ๋ออันนี้
Let's go
Let's go ผมค่อนข้างเซ็งนิดนึงที่รู้ว่าเกมนี้ไม่มี first person หรือมุมมองบุคคลที่ 1 มีแต่ third person แบบ GTA V แล้วก็เล็งผ่านศูนย์หยาบไม่ได้ด้วยทำให้การปะทะช่วงแรกๆ ผมมองติดตัวละครตัวเองบ่อยมากหาศัตรูไม่เจอแบบเส้นผมบังภูเขาโคตรบ่อย แต่โชคดีหน่อยที่สไนเกมนี้มันเล็งผ่าน scope และผมก็เพิ่งได้มา จากการใช้การ์ดแดงลงไปในบังเกอร์ และเราจะลองมาใช้กัน
ได้ได้ได้ อย่างที่บอกอ่ะมันน่าจะเข้าไปข้างในแล้วก็
สองตัวสองตัว
เออมันอยู่ข้างในนะ ลูกโม่พอสไนได้อยู่ใช่ปะ
นิดหน่อย
โอเคผมจะลอง
เจ็บสอง
กำลังเข้าไปดูกำลังเข้าไปดู
ถ้าจะเข้าต้องใช้ระเบิดอะมันมีสามตัวเลย
อ๋อรับทราบมี เราอัดเลย
มันวิ่งออกมันวิ่งออก
ไปทางไหน
มันอยู่แถวนี้อยู่มันอยู่แถวนี้อยู่ มันอยู่ด้านในอยู่ แต่อยู่อีกด้านหนึ่ง
โอ้ยโดนโดนโดน
หนีก่อนก็ได้หนีก่อนก็ได้
ไปมาใกล้ๆผมโอเคโอเคโอเค
โยนระเบิดไล่อยู่
เฮ้ยมากันสองใช่ไหม เอื้อดาว
No ดูเหมือนเพื่อนจะเข้าแล้วว่ะ ยัดระเบิดรัวๆเลย
สวย
สวย
beautiful
ดูแล้วผมต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ว่ะ ถ้ามันยังไม่ชาร์จเพื่อนอ่ะ เอ้ยมันชาร์จแล้วนี่ว่ะ
ลอง move up หน่อยก็ได้เฮ้ยเป็นไงเป็นไง He's there, he's there, shoot him, shoot him, shoot him. It's coming to you.
อุ้ยเชี่ยเอ้ย
Watch it, watch it, he's on the rock. มาไล่มาไล่เพื่อนมาไล่เพื่อนมาไล่เพื่อน
One hit.
วิ่งเข้าไปล้าที่
One down. In the smoke, one guy, one hurt, one down.
Doesn't know where you are.
เพื่อนยิงสวนเพื่อนยิงสวน
Nice.
สวย Good job.
เฮ้ยนั่นมันในหุ่นโดนบอลนี่หว่า
เออเหมือนกันไม่ไง สอย
One hit behind the lock. One down.
Fucking awesome.
I see more.
It's more behind that rocks. Just go straight in, go straight in.
Do you have some Yeah. One hit, one hit. Shit.
Also,
Nice.
be careful on the left. หลังโอ้โหเหี้ย โดนอ้อมโดนอ้อม ช่วยเพื่อนทันปะวะ
ไม่น่าทัน ทำอะไรไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะ
And while you're walking, you accidentally touch hands. You think to yourself,
เชียยังโหด
that was weird, but I'm not gay. You are. You are gay.
ไอตัวแรกตายเลยปะหรือว่ามันชุบกันแล้ว
ก็ตอนนี้เห็นอยู่สองตัว ตัวแรกไม่รู้ไปไหน
ฆ่ามันไม่ได้วะมันชุบได้รัวๆเลยอะดูทรงแล้วผมคงต้องหอบข้าวหอบของหนีซะแล้วล่ะเพราะมันยังเหลือตั้ง3ตัวและผมที่มีสไนกับปืนตะปูที่เอาไปตอกฝาบ้านมันคงจะช่วยอะไรให้ผมรอดจากสถานการณ์ 3v1 ได้หรอกหนีดีกว่าฮะ
ของถ้า ของนั้นมีสแต็กได้ปะล่ะ
โอ้ถ้าผมมีสไนนี้ได้2แล้วอะนั่งโง่ๆอย่างเงี้ย
เกิดได้เทิร์นนี่
แต่ก็เต็มขมับอยู่นะเมื่อกี้เต็มคาราบับเลย
เฮ้ยนี่ไปโน่นไปโน่นนี่ หนึ่งนัด
สวย
เออดาวสวยโอเค
ซ้ำซ้ำซ้ำ
เดี๋ยวผมซับเดี๋ยวผมซับ
ลงมาแล้ว
ว้าวไอเชียมันตก
เพื่อมัน
ดาวมันเออนี่ตัว ใต้นั้นใต้นั้นมันลงไปชุบไอ้เหี้ยไม่ทัน
ผมปาระเบิด ผมมี zipline ผมมี zipline
เอกอะเสริมด้วยระเบิด โอเคเห็นละเห็น zipline ละ หาย10 นาที โอเคระวังตัวด้วย
มันหาย
ตรงนี้ใต้นั้นใต้นั้นหลังอ่ะ
ไหน โอเค
เห็นไหมตัวนึงไปโน่นละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันน่าจะเข้าไปในตึกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองใหม่
ผมปาติดหลังคาไอ้เหี้ย
collision เกมนี้แม่งห่วย มาได้ที่เดิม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 
โอเคโอเคโอเค
วิ่งอยู่เลย
น็อกหนึ่ง
สวยงาม พี่เฮ้ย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 ไหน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  mark หน่อย
ที่เดิมที่เดิม ผม recharge shield
เฮ้ยถอยถอยดีกว่าถอยดีกว่า
ผมไว
โอเค
มันอยู่หน้าผมอยู่หน้าผม ไอตัวที่ผมยิงน็อกตายแล้วใช่ปะ
ผมไม่ชัวร์ผมยิงใส่แม่งมาตั้ง3 ที ไม่รู้ตายไหม ขวามือขวามือขวามือ ฝั่งนี้ นั่น
Down there.
Hello there.
โดนหนึ่ง เออยังไม่ดาวยังไม่ดาววิ่งนั่นแหละตายนั้นตายนั้นตายนั้นเออสวย
ตาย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 
ไอ้ไวไฟ
หมดแล้วสองมัน งาม <laughs> เดือดเดือดเดือด จะถามว่าถ้าผมโดดลงไปตรง zipline อย่างนี้ผมจะ
น่าจะกดถ้ากดทันน่าจะรอดอยู่นะน่าจะรอดนะลองดูลองดู
<laughs> ผมจะรอดไหม เออไม่ลองไม่รู้
Anything can be anything can be
เย้รอดรอดรอด
ตกลงมาแอบนะ
ไอ้เหี้ย face plant อะขายหน้าเลยนะนี่ไงอีกตัวนึงที่ผมยิงไป ตายนี้แม่งตายจริงๆด้วยสวย
ผมขอไอ้ power supply สีขาวอ่ะผมเอาไปแค่ชิ้นเดียว
ไอ้พรุ่งนี้เล่นปะล่ะผมว่าพรุ่งนี้ผมจะเล่นก่อนปิดอันปิดเพย์เท
เล่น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 ช่วงไหนอ่ะผมน่าจะเปิดคอมช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
เออ โอ้ มืดมืดอ่ะมืดมืดได้ปะ
ได้สบายสบาย
โอเคเลย โอเคโอเคได้เวลาไปละ
sniper ระวัง
Sentinel โอ้ยเหี้ย
ไอ้นี่แรงนี่แรงรีบลงมารีบลงมาไอ้นี่แรง
ขอลงก่อนขอลงก่อนขอลงก่อน
เอาเร็วเร็วเลย
ลงละ come on come on come on ฮู้
ไอ้นี่แรงไอ้นี่แรงอย่าไปหาเล่นกับมัน
ยังไม่ค่อยดึกแต่เดี๋ยวผมว่าผมเบรกก่อนแล้วกัน
โอเคฮะได้เลยได้เลย
ครับผมแล้วก็เจอกันน่าจะพรุ่งนี้ได้แหละ
เจอกันครับได้เลยได้เลย
ครับ
ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง UID เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวาร์ปอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ